เออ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 มา เออ เออไปไหนอะลูก ฮะ โอโต้ เออ เออโอโต้ ไปเลยเช็ดตีนก่อนนะเช็ดตีนก่อนอ่ะเช็ดอ่ะโอเคไป จะยายเช็ดด้วยอ่ะ ยายก็เช็ดไปเอารีโมทมา รีโมทอยู่กับอยู่โต๊ะกินข้าวเด้อ อืมอยู่โต๊ะกินข้าวเด้อไปเอาไปเอารีโมทมา เอารีโมทนะ อ่ะปิดประตูด้วยอ่ะ โอเค อ่ะเอารีโมทมาแล้วยายเปิดให้ เห็นไหม นั่นไงมาให้หน่อยตาบอกใหม่ดิบอกใหม่บอกตาก่อน ตา อ่าเปิดประตูให้หน่อยมาเปิดโทรทัศน์ให้หน่อย โทรทัศน์ให้หน่อย อ่า เรียกก่อนเรียกมายัง อืมอืม เออเปิดโทรทัศน์ให้หน่อย ตา ตาเปิดโทรทัศน์ให้หน่อยจังเออเออเอ้ยจูงจูงไปจูงมือตาไปจูงมือตาไปจูงมือตาสิไปจูงมือตามา ตามาอ่ะจูงมาเปิดโทรทัศน์ให้หน่อยโอ้ยเจ้าเบิ่ง โทรทัศน์ให้หน่อยวางและวางเออวางมือวางมือตาอ่ะนั่งโอ้ยให้นั่งพร้อมอ่ะเอาเอารีโมทไปให้ตา เอารีโมทไปให้ตาทำยังไงอ่าเอาถ่านด้วย เอาถ่านไปด้วย มาเอาถ่านด้วยเอาถ่านด้วย
แล้วถ่านมา แล้วถ่านมาถ่าน ตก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  มันจะตกลูกมันจะตก
จ้าไป เอาถ่านนะ
เดี๋ยวไปกลับเดี๋ยวไปกลับเอาถ่านมา
ให้ตาใส่
ดูเลย
ฮึบ
ดูเลย
ใครกัดลูกโอ้เพชรกัดโอ้
ไม่ได้กัดดอก
เป่าเองเลย เออ เล่นเองชงเองเลย เขาน้องยังไม่กัดว่าเขากัด เป็นไงเจ้าวะ ขอบคุณค่ะ เออที่นี่นี่อะไรนี่แหละ ที่นี่หน้านี่แหละ อะไรนะ เออนี่ไงค่ะตรงนี้แหละค่ะ อ่า